สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเลือกปลาแซลมอนสดใหม่ ที่ทั้งอร่อยและมีประโยชน์กันนะครับ หลายคนอาจจะชอบแซลมอนแบบสุก หลายคนอาจจะชอบแบบดิบ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาแนะนำวิธีเลือกแบบดิบที่ถูกต้องกันนะครับผม แต่ว่าบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมแบบดิบอาจจะมีโทษได้ถ้าเราเลือกแบบผิดวิธี โทษของการทานแบบดิบนะครับ ที่เราเลือกไม่ถูกก็คือ อาจจะมีพยาธิตัวตืดพยาธิตัวกลม ที่อาจจะทำให้เราท้องเสียท้องอืด แน่นท้องได้นะครับ วิธีเลือกที่ถูกต้องนะครับผม 1. เลือกปลาแซลมอนที่แช่แข็งติดลบ 20 องศา และแช่แข็งนานกว่า 7 วัน วิธีนี้จะทำให้ปลาแซลมอนมีลักษณะใกล้เคียงกับปลาสดมากที่สุด และยังทำให้พยาธิตายอีกด้วยนะครับ 2. เลือกกินปลาแซลมอนดิบที่สดใหม่ไม่ทำค้างไว้สังเกตดูได้จากเนื้อปลาที่มีเส้นลายไขมันสีขาวชัดเจนมีสีส้มสดนะครับผม 3. เลือกปลาแซลมอนที่ได้รับรองมาตรฐานนะครับ เป็นไปตามมาตรฐาน BU นะครับผม สามารถนำมาทานเป็นปลาดิบได้นะครับ ต่อไปเรามาฟังประโยชน์ของปลาแซลมอนกันบ้างนะครับ ปลาแซลมอนถือได้ว่าเป็นแหล่งไขมันดีเลยนะครับ Healthy Fat ปลาแซลมอนเป็นแหล่งรวมลีนโปรตีน ดีต่อการรักษามวลกล้ามเนื้อ และมีกรดไขมันโอเมก้า 3 ลดความเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจ ลดความเสี่ยงการเป็นโรคความจำเสื่อม ช่วยให้หลอดเลือดไหลเวียนได้ดีด้วยนะครับ ลดอาการอักเสบของโรคต่างๆ เช่นโรคอ้วนเบาหวานโรคซึมเศร้า เป็นต้นนะครับ ประโยชน์ของปลาแซลมอนยังมีอีกมากมายนะครับ ได้ทั้งความอร่อยและสุขภาพดี ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ